ตุลครับมีข่าวดีนะครับในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้าย เจอดาวอังคารก็เรียกว่าดาวคู่ศัตรูแต่เรากลับได้ผลประโยชน์เต็มๆนะฮะของชาวราศีตุลนะครับ และมีเรื่องที่ต้อง เสริมแทรกระวังด้วยนะครับเดี๋ยวจะเล่าว่ามีอะไรบ้างนะครับเอาเรื่องดีๆก่อนนะฮะ เรื่องของเงินครับมีโอกาสได้เงินพิเศษนะครับเพื่อนๆครับรู้เลยว่า จากนี้เป็น1เดือนที่ดาวอาทิตย์ย้าย17พฤศจิกายนถึงวันที่16ธันวานะครับเป็น1เดือนนะฮะมีเงินพิเศษเข้า มีโชคลาภฟลุก มีโอกาสทำกำไรถ้าใครค้าขายหรือว่าใครทำงานสวิต หรืองานอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินนะครับ ก็จะมีเงินพิเศษเข้านะครับเงินพิเศษไม่ใช่เงินเดือนนะครับ เป็นเงินที่ อยู่ๆก็ได้มาหรืออาจจะมีงานนอกเข้ามาแล้วเราทำแล้วทำได้ดีแล้วทำได้สำเร็จนะครับ นี่คือจังหวะดาวที่มันเด่น คือเรื่องเงินทอง ทรัพย์สินสิ่งของ หรืองานพิเศษเข้า เราทำงานเสร็จแล้วก็ได้ตังค์ก็ดี หรือมีคนมอบบางสิ่งบางอย่างให้นะครับ มันเป็นจังหวะดาว ที่เด่นในเรื่องของการเงินเผื่อเพื่อนๆมีไอเดีย อยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษนะครับ หยิบจับขยับขยาย อะไรที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะฮะโอเคครับทำได้นะครับ มันมีโอกาสใหม่ๆมาให้คว้าไว้นะครับเผื่อเพื่อนมี ไอเดียความคิดนะฮะอยากทำอะไรส่วนตัวพิเศษนะครับ สามารถทำได้เพราะว่ามันก็จะแปลงเป็นทรัพย์สินเงินทองด้วย มันจะแปลงเป็นเรื่องของ โอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วย มันจะแปลงเป็นเรื่องของ ชื่อเสียงด้วยนะครับจริงๆดาวอาทิตย์นี่คือดาวแห่งชื่อเสียงนะฮะ โคจรไปอยู่ในตำแหน่งเงินทองนะครับบางที เรียกว่าเราอาจจะใช้เครดิตเรานะฮะหาตังค์ได้ มีคนนับหน้าถือตา มีคนชื่นชมนะครับมันแปลงเป็นคำชื่นชมก็ได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ถ้าเราทำงาน หรือภารกิจต่างๆที่เราทำนะฮะมันจะมีคนนับหน้าถือตาดีขึ้น ผลงานน่าพอใจ ผู้ใหญ่เมตตา การแก้ปัญหาสำคัญสำคัญสำเร็จนี่คือจังหวะดาวที่มันเด่น เพื่อนๆครับในระยะนี้ดาวอังคาร คือดาวเงินทองนะฮะโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ซึ่งหมายถึงความสมบูรณ์ดาวเงินทองสมบูรณ์แปลว่า ถ้าเราจำเป็นต้องใช้เงินไม่ใช่ว่า ดาวเงินทองสมบูรณ์เนี่ยมันคือได้เงินเยอะแยะนะฮะแล้วก็สบายใจเรื่องเงินทองแล้วไม่ครับ ผมดูว่าถ้าเราจำเป็นต้องหาตังค์ในรูปแบบต่างๆพยายามเต็มที่ครับเดี๋ยวสุดท้ายสำเร็จ การคุยการคิดการแก้ การจัดการปัญหาต่างๆนานานะครับเป็นไปได้ด้วยดีฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมีไอเดียหรือความคิดนะครับอยากหยิบจับขยาย ทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษครับจะประสบผลสำเร็จไปอย่างดีนะครับ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของใจสู้หรือว่าความอึดถึกทน มาเต็มที่เลยนะฮะ ฉะนั้นช่วงนี้เผื่อเพื่อนๆมีไอเดียนะฮะอยาก ทำอะไรแล้วรู้สึกมันเจออุปสรรคเจอปัญหาให้รู้ว่าเราจะมีลูกฮึด สมัยก่อนเขาเรียกว่ามีก๊อกสอง <coughs> ต่อครับมันก็หมายถึงเราทำอะไรแล้วแล้วมันมีอุปสรรค แล้วเราก็พยายามก้าวข้ามอุปสรรคนั้นไปได้อีกนะฮะ นี่คือสิ่งที่มันเด่นแปลว่าถ้าเพื่อนๆ มีความคิดอยากจะขยับขยาย งานอะไรที่มันยาก งานอะไรที่คนอื่นเขาทำไม่ได้ เราสามารถเอามาทำได้นะฮะ หรือเพื่อนๆมีใครชักชวนชักจูงหรือทาบทาม มาทำอะไรด้วยกันเนี่ยครับก็มีดวงสำเร็จนะฮะ จังหวะดาวมันเด่น ในเรื่องของงานการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรองการพูดคุย มีลูกคิดในการจะแก้ปัญหาอุปสรรคที่มัน ตันแล้วนะฮะหรือมันหาทางออกไม่เจอแล้วนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะหาวิธี ให้อุปสรรคนั้นหายไปจนได้นะฮะ นี่คือจุดเด่นคือมันหายไปจนได้นะฮะนี่คือแบบอะไรที่เรา อยากจะจัดการสะสาง เอามาทำเอามาเคลียร์เอามาจัดการในช่วงนี้ หรือถ้าเพื่อนๆมีเหตุที่ต้องตัดสินใจ เรื่องสำคัญสำคัญนะฮะ เราสามารถตัดสินใจในช่วงนี้ได้นะฮะ เพราะจริงๆแล้วนะในระหว่างนี้มันมี ดาวประจำตัวของเราคือดาวพระศุกร์โคจรมาเกษตราธิบดีมันก็เด่น ดาวพุธวาจา อยู่ร่วมกับดาวประจำตัววาจาเด่นพูดคุยคนเชื่อถือเชื่อฟังอ่ะงั้นก็แจ่มเนี่ยฮะ ใครที่ ช่วงนี้จะเป็นจะต้องคุยเรื่องสำคัญ กับบุคคลสำคัญกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่ ใครที่เราต้องคุยเพื่อผลประโยชน์ต่างๆในช่วงนี้เราสามารถคุยเคลียร์หรือบางทีจะยื่นเอกสารสำคัญสำคัญก็มีความคืบหน้ามีความสำเร็จด้วยนะครับเห็นไหมจังหวะดาวมัน ส่งมันสวยนะครับในมุมของ การทำงานเชิงรุก การหาผลประโยชน์ส่วนตัว การหาอะไรที่เราอยากทำส่วนตัวแล้วอยากให้มันมีผลประโยชน์หรือว่ามี ผลเรียกว่ามีผลดีตามมานะฮะโอเคลุยเต็มที่ได้นะฮะผมไม่ได้มองแค่งานอย่างนะครับบางทีเป็นงานส่วนตัวหรือเป็นทีมเป็นเรื่องธุรกิจส่วนตัว บางทีเป็นงานอดิเรกเอาอยากเอามาทำเป็นตังค์ หรือบางที กำลังแก้ปัญหาส่วนตัวแก้ปัญหาครอบครัว ก็จะประสบผลสำเร็จด้วยนะครับนี่คือจังหวะดาวที่มันดี ข้อดีอย่างนะครับในระยะนี้ มีคนช่วยเหลือ ว่าไปนะครับ ในขณะที่ ดาวอาทิตย์โคจรสัมพันธ์ในมุมของเงินทองแต่เจอดาวอังคารคู่ศัตรูอุปสรรคในการ หาตังค์มันมีนะ อุปสรรคต่างๆจุกจุกจิกจิกอะไรไม่รู้เต็มหมดนะครับ แต่ข้อดีคือ คนช่วยเหลือมีนะครับยังพอจะพึ่งพาอาศัย ใครบางคนได้ ยังพอจะแก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญได้ ก็แปลว่าถ้ามีอะไรก็ตามนะฮะแล้วเราหาทางออกไม่เจอไอ้อย่างน้อยมีคนมาช่วย มันเป็นตัวการันตีว่า ตัวเราเองสามารถจะแก้ปัญหาในเบื้องต้นได้ และ มีคนมาช่วยเหลือชั้น2ก็คือถ้า รอบแรกเราแก้เองไม่ได้ สุดท้ายก็จะมีคนมาช่วยนะครับจัดการกับปัญหาหรือเรื่องที่เราจำเป็นต้องขอคนช่วยจะสำเร็จ นี่คือจังหวะดาวที่เด่น ช่วงนี้ เผื่อเพื่อนๆมีความคิดนะฮะ อยากจะหารายได้ทางใดทางหนึ่งอื่นๆนอกเหนือจากงานหลักอยู่นะครับมันก็มีโอกาสนะฮะ หรือเพื่อนๆกำลังทำงานกำลังปั้นผลงานบางอย่างอยู่แล้วเตรียมส่งงาน ก็ให้รู้ว่างานนั้นนะสำเร็จ ด้วยงานด้วยดีฮะแล้วก็คนชื่นชมนะฮะนี่คือจังหวะที่เด่น จังหวะดาววาจาเด่นเผื่อเพื่อนๆมี เรื่องอะไรที่ต้องคุยลับๆนะฮะ คุยส่วนตัว กับผู้ใหญ่หรือกับคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียในเรื่องของผลงานหรือว่าในส่วนในเรื่องของผลประโยชน์ของเรานะฮะ จะคุยแล้วลงตัวนะ เผื่อเพื่อนๆมีความคิดอยากจะคุยจะขอร้อง ขอความเมตตาขอความเห็นใจอะไรก็ตามนะฮะสำเร็จนะครับ มุมดาวอาทิตย์ที่มัน spark กับดาวอังคารเนี่ย มันมีนัยยะอย่างคือชื่อเสียง เพื่อนๆทำงานหรือภารกิจได้อยู่นะครับ จะมีชื่อเสียงในงานนั้นนะครับมีโอกาสที่จะมีคนช่วย มีโอกาสที่จะมีคนชื่นชม มีโอกาสที่จะมีคนนิยมนะครับมีโอกาสที่มีคนเมตตาฉะนั้นถ้าดูภาพรวม เรื่องงานเด่นเรื่องเงินดีนะครับแล้วก็ใจสู้นี่มันมีข้อหนึ่งเพื่อนๆต้องเจอนะฮะคือ คนเดือดร้อนจะขอให้เราช่วย และเราก็สามารถช่วยเหลือใครได้ด้วยนะฮะ บางทีเป็นคนที่เราอยากช่วย แต่ช่วงก่อนๆจะไม่มีกำลังในการช่วยแต่ตอนนี้ ถ้าเราอยากช่วยให้คนใกล้ตัวหรือคนที่เรารัก เขาแก้ปัญหาบางเรื่องได้ สบายใจขึ้น ในช่วงจากนี้ไป1เดือนเราสามารถช่วยเหลือใครที่เราอยากช่วยได้นะครับนี่คือเรื่องราวหลายเรื่องนะฮะที่มันผูกรวมกันในการที่ดาวอาทิตย์โคจรย้ายแต่มันสัมพันธ์ในมุมบวกมากกว่านะครับโอเคครับแต่เตือนนิดนึงฮะ รับระวังคนคดโกงนะฮะระวังมิจฉาชีพครับโอเคครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ